อยู่ศาลากลาง
อ๋อ ครับจะมีอะไรบ้างเซียนหรือครับเนี่ยยอมบอก
ใช่มีแค่สิทธิ์ เอกสารเฉยๆค่ะ
สวัสดีนะครับทุกคน ตะเกียบเมียอยู่นี่น้ำไม่ใส่บวน
ใช่แล้วไปไหนก็ไม่
บูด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  เกิดขึ้นของจะได้ใส่นั่นเองบริษัทเทีย อุ้ยบอกเกิดคุณนี่
เคยใส่คอนเสิร์ตครั้งหนึ่ง
บอก
แค่นั้นแหละ
อืม ก็ใส่เด่นบอกใส่เทีย วันนี้มา เดินเรื่องให้ลูก ลูกอะไรเรื่องอะไรพี่น้อง เดี๋ยวขอพิมพ์หมดแจ้งเตือนก่อน เมื่อนี้มาเดินเรื่องให้ลูก ลูกลูกขายเพลงเด้อเว้ยลูกอีหลี มาเดินเรื่องเดินเอกสารให้ลูกเพราะว่า เนื่องสืบเนื่องจาก การแสดงของเฮา ข่าวคว้างไปก่อน ตั้งแต่เปิดค่ายใหม่ๆ ตั้งแต่เปิดค่ายใหม่ๆเนี่ยเราก็ได้พูดไปแล้วว่าเออเด็กศิลปินค่ายเราน่ะ มันเข้าผับมันเด็กคือศิลปินของเราอ่ะตัวตัวตัวที่แบบว่าลูกค้าอยากได้อ่ะ มันเข้าผับเข้าบาร์บ่ได้ เข้าผับบาร์คาราโอเกะไม่ได้เออเราก็เลยแบบว่า อยากอยากแบบเราเป็นนักแสดงเนาะนักแสดงมันก็ต้องเข้าทุกที่อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนเราก็เลยต้องทำให้ถูกต้อง ทำเอกสารให้มันเออชัดเจนว่าเวลาเราไปแสดงสถานที่ต่างๆที่มันค่ำกลางค่ำกลางคืนอาทิเช่นหลังเที่ยงคืน อะไรเงี้ยในอนาคตถ้ามีคนจ้างขันติมาค่ามาบ่เขาพักบาทมันรับงานบ่ได้มันสิบ่ได้เงินพี่น้อง อืม วันนี้ก็เลยมาเดินเอกสารนะครับแล้วก็ตัวเขาก็จะมาด้วยใช่ไหมศิลปินแม่
มากค่ะ
ให้ทำให้น้องยูริก่อนวันนี้มาเดินเรื่องให้น้องยูริก่อนมาเซ็นเอกสารให้น้องยูริ
ว่าให้มันทันสิบเก้าได้ยี่สิบเก้า
โอ้ย หูเห็นกับบ่ได้เลยเนี่ย บ่อีบ่ได้อีหลีหูเห็นบ่ได้อีหลีเขาเรียกว่ามันเป็นจังไดบุ มันเป็นเขาไปเป็นเป็นแต่บ่เดียวเขาแม่
ใช่
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปหอดพุ่น อะไรพี่น้องใครก็ได้ว่ามื้อนี้
<laughs>
ตื่นมาอาบน้ำไปเซ็นเอกสาร คือน้องยูริอ่ะ จะได้รับงานเข้าผับเข้าบาร์ได้เออเวลามีงานว่าจะเป็นงานของ ต่างๆงาน ตามพื้นที่ต่างๆของจังหวัด ดึกดื่นเที่ยงคืนกับเขาได้ไปแสดงเนาะไม่ได้ไปกินไปดื่มไปแสดงตามหน้าที่มาแสดง นะแม่
แม่นค่ะ
พ่อเราวันนี้
อยู่ข้างหน้าเรา
สู้ๆครับบอส หมายถึงเรื่องอะไรนี่สู้กับเรื่องอะไรนี่ ไม่ได้มีเรื่องอะไรนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะวันนี้มามาดูเรื่องให้ลูกคนละลูกให้ดูเพจด้วย อันนี้เพจโตเกียวมิวสิก มาเดินเรื่องให้ลูกเพจโตเกียวมิวสิกไม่ใช่ลูกอีหลีเด้ไม่ใช่ลูก ในตาโตเกียวเด้โตเกียวมิวสิก โตเกียวมิวสิก อ่า ต่อไปนี้เจ้าภาพจะได้จ้างน้องยูริได้แล้วน้องซีกงซีเอฟซีน้องลีองลีโอ แล้วก็ใครอีกก็มีสองคนนี้ไม่ใช่หรอ
ก็ใช่เพราะว่าเขาให้
เอาไป
สิบห้าสิบไอ้ถ้าต่ำกว่าสิบแปดสิบห้าถึงสิบแปดปีอะ
ทำได้
ทำได้
อืม
พ่อจะเป็นเหมือน feel นักแสดงเด็กเวลาไปแสดงในผับหรืออยู่ในกองละครที่มันเกินเกินเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น
อืม
feel เดียวกันว่าเรามาทำงานนะเราไม่ได้มาแบบว่าไม่ได้มากินมาดื่มไม่ได้มาขายอะไรเงี้ยเพราะในร้านในร้านผับเขาเป็นสถานที่ที่จำหน่ายสุราอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยเราทำงานก็คือเรามาในฐานะนักแสดงเราเราไม่ได้เป็นคนจำหน่ายไม่ได้เป็นคนขายอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะมีใบอนุญาตตามพรบตามนั้นตามนี้เลยค่ะตามถูกต้อง เขามาที่อ่ากรมเออเอออะไรนะศูนย์ที่มันเป็นคุ้มครองสวัสดิการและแรงงานเลยของจังหวัดนะคะ
อืม
อ่า
เย่เย่เย่พนะใช่วันนี้ ก็เลยมานะครับ ทำเอกสารให้น้องยูริได้เข้าไปทำงานแสดงเวลาไปเวลาไปผับไปตะวันดงตะวันแดงที่ไปน้ำมู
แมน
อันนี้ไปไปน้ำมู เอฟซีกับไลน์คือบริเขาไปน้ำมูเลยเออ เขามาปุ๊บคิดว่านาฬิตาโตเกียวอ๋อไม่จ้า เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแหมเมื่อเกี่ยวกับเบิ้งเนี่ยเพจค่ายเพลงจะไม่มีจะไม่มีเรื่องส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวของผู้ยันฟินแลนด์นะ ถ้าเพจค่ายเพลงจะเป็นเกี่ยวกับน้องๆศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เพจนี้นี่ดูดูก่อนมันขึ้นมาเพจอะไรค่ายเพลงใช่ไหมก็จะเป็นเกี่ยวกับศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เด็กๆศิลปินเด็กๆอุ้ยแม่นึกกินหลายๆเพีย
<laughs> หน้าโรงเรียนค่ะ
เขากินเขาจะห่ามันหวานมันหวาน
เราจะส่วนยูริไปกินแต่บอกคงต่อ
เออ
ตอนแรกอะอยู่ศาลากลางอันนั้นมันเป็นแบบ แรงงานเฉยๆศูนย์จัดหางานเขาก็เลยแนะนำว่าให้แม่มานี่แม่ก็เลยได้เต้นขวบมานี่ก็เลยได้มาคุยกับแบบ
อืม อืม
หัวหน้าเพิ่น เพิ่นก็เลยแนะนำ
ต่อไปนี้ศิลปินเบบีเราก็จะได้เข้าไปแสดงที่ผับแล้วมาเดินเรื่องให้ลูกลูกค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกไปออกข่าวอันอันนั้นนี่เรื่องยากนี่ ลูกค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เพราะแต่ก่อนน่ะมันเข้าไม่ได้ไงจริงๆแล้วเขาเข้ากันนั่นแหละแต่ว่าเราเป็นคนมักชัดเจนไหม จริงๆแล้วศิลปินเด็ก ตอนที่เขาดังๆกันนะเขากับเขาปกติแต่ว่ามุข่อยมักเห็นมันถูกต้อง ตามระบบระเบียบ เวลาโดนกลั่นแกล้งมาจะได้ปลอดภัย เวลาโดน สมหวังเอฟยูมาจะได้ปลอดภัย
เอาไว้บอสมาผิดซอย
แม่นบอ
เดินสร้อยหนา
คือเป็นท่าได้ออมสินมันนี่
สร้อยหนาสร้อยหนาค่ะ แม่ล้ำผิดนิดหน่อยอันนี้ร้านดังนะนี่บอส
ไหนแม่นี่บอกกระแตนนี่บอกอืมอยากลองอยู่ด้วยเนาะแต่ออกมาเนี่ยจะมาลอง
นี่ใช่ใช่
มาฮะมากับน้องยูรินะครับมากับน้องยูริยูริมาอีกคันหนึ่งกับแม่ ลูก เวลาเขาจ้างงานจะได้ไปเดินทางไปได้
จ้างได้แล้วนะจ๊ะ
จ้างเลยยูริเข้าผับเลย ไปแสดงแสดงเลยอีเวนต์โชว์เลย นี่บอกซอฟพอชงอนตะบอน
นี่ ค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเลย เป็นกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรง
เขาเรียกว่ากรมแรงงานไหมสรุปไม่ใช่
ของอยู่ในสังกัดกรมแรงงานค่ะ
ลูกเจ้าเขานี่บอกลูกเจ้า
น่าจะแมน เพราะทะเบียนมันห่วง ก็ได้ไต่ขาวแล้ว
จังมา
ดูเวลาเขา
สวัสดีครับนามาขึ้นสิลูก
สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอเลยนะครับ
ได้ครับถ่ายเลยครับ
ถ้าว่าท่านไหนครับผมเบิร์น
อ่านมาจากออฟฟิศครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ มาแล้วเบบี เบบีค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก พี่น้องเขาไปเขานี่เขาไปให้ไลฟ์สดแล้วพี่น้องเขาจะเข้าไปกันเด้อ ไลฟ์สดนั่นนะครับสถานที่ราชการนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับพี่น้องวันนี้มาที่ อะไรนะ กรมแรงงานเบบี ฉันให้มันถูกต้องเพราะว่า เพราะถ้าเกิดไม่ถูกต้องอ่ะมันจะมันจะลำบากเขาจะกลั่นแกล้งเราไงเราต้องทำให้มันถูกต้องเลยศิลปินเบบีเราอ่ะ สำนักงานสวัสดิการ นั่นแหละพี่น้อง คือจริงๆแล้วอ่ะเราเราทำให้มันถูกต้องเพราะว่า ถ้าเราไปเข้าผับปุ๊บใช่ไหม อีพวกที่มัน ไม่ชอบเรามันก็จะกลั่นแกล้งเราว่า เธอใช้แรงงานเด็กเข้าไปในผับในบาร์ ทำงานมันก็มีใบอนุญาตจ้ะมีใบอนุญาตในการทำงานมีใบอนุญาตในการเข้าผับเข้าบาร์คาราโอเกะ เธอกลั่นแกล้งฉันไม่ได้เพราะว่า หนึ่งไม่มีใครกลั่นแกล้งก็ช่างแต่ว่าเราก็ป้องกันไว้ก่อนเพราะว่า เรามันเป็นคนจริงใจเราเป็นคนซื่อสัตย์เราเป็นคนทำตามกฎหมายบ้านเมือง ที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยเอาเด็กเข้าผับมั่วซั่วแต่ครั้งนี้เราเป็นค่ายเพลงค่ายห้องกระดังนะพี่น้องเนาะก็มีคนหูจักหลายศิลปินเฮากับท่านน้อยมันก็คือยังยูรีสิ ข่อยที่ลงทุนก็ยูรีสมมติว่าจะสมมติว่าจะลงทุนกับยูรีใช่ สมมติว่าจะสมมติว่าจะลงทุนกับใครสักคนเนี่ย ถ้าลงทุนแล้วมันไปรับงานไม่ได้เนี่ยจะลงทุนได้ได้ไหมไปทำไมถูกไหมการที่เราจะปั้นนักร้องเด็กเนี่ยนักร้องเด็กมันมีกฎหมายคุ้มครองเออถ้าเกิดปั้นไปแล้วเขาพับเขาบาบ่ได้ ปั้นไปอย่าง ในเมื่อเขาจะปั้นแล้วเขาก็ต้องให้มันถูกต้องให้น้องได้ไปแบบสุดๆดังดังให้สุดไปออกงานออกให้สุด อืม เพราะว่าคนปองร้ายแล้วมันเยอะไง คนปองร้าย แม่แซมเนี่ยนะ รอบอสเหรอ เอาบอกโอเคนึกว่าต้องเข้าเข้าไปเลยสิแล้วใช่ไหมจะปิดแล้ว ฮะ โอเคขออนุญาตปิดไลฟ์สดก่อนนะครับเข้าไปกรมแรงงานเบบีก่อนนะครับบ๊ายบาย